Gee Star.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะนำเสนอเรื่องราวของ หัวข้อที่ว่าแบนสุพรรณหงส์นะครับซึ่งแน่นอนว่าสุพรรณหงส์ก็คือรางวัลของสุดยอดภาพยนตร์ไทยถูกไหมครับก็จะประกอบไปด้วยภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็มีพวกดนตรีประกอบภาพยนตร์ตัวละครนำชายหญิงแล้วก็ตัวประกอบชายหญิง สมทบชายหญิงอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ที่เป็นประเด็นอย่างมากเลยนะว่าทำไมถึงเกิดกระแสแบบนี้นะครับซึ่ง แน่นอนแหละว่า หลายๆท่านส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าทำไมถึงเพิ่งมาแบนกันตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าการแข่งขันสุพรรณหงส์เนี่ย แอดมินก็ว่ามันไม่สมเหตุสมผลมาตั้งนานแล้วแหละ ตั้งแต่ไหนแต่ไรเมื่อก่อนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ารางวัลนี้มันไม่ค่อยสมเกียรติเท่าไหร่หรอกใครได้ก็เหมือนกับ เฉยๆอ่ะ ซึ่งแน่นอนว่า รางวัลแห่งนี้นะครับมีปัญหาเรื่องของการไม่เห็นด้วยนะถึงวิธีการคัดเลือกหนังที่จะเข้ามาชิงรางวัลซึ่งต่างพากันออกมาแบนรางวัลสุพรรณหงส์นี้นะครับ และเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับเริ่มจากนายสราวุธแก้วน้ำเย็นนะครับผู้กำกับศิลป์ออกแบบงานสร้างภาพยนตร์ไทยเรื่องเวลาหรือ Anatomy of Time นะครับได้มีการโพสต์ข้อความนะครับเมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมานะ ระบุว่าช่างเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเหลือเกินนะครับที่หนังเรื่องนี้เนี่ยที่กำกับโดยจักรวาลนินธรรมรงค์นะครับหรือเก่ง ที่เขาเนี่ยเพิ่งคว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและผู้กำกับยอดเยี่ยมจากเวทีคมชัดลึกอวอร์ดมาบัดมานะครับ แต่แน่นอนว่าก็กลับไม่มีสิทธิ์นะได้เข้าชิงรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 31 นี้นะครับ แน่นอนว่าเจ้าตัวเนี่ยระบุเหตุผลว่าเพราะทางสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติเนี่ย และผู้จัดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์การคัดเลือกใหม่ ซึ่งกฎเกณฑ์นี้ทำให้ภาพยนตร์ที่เข้าชิงรางวัลเนี่ยจะต้องเป็นภาพยนตร์ที่เข้าฉายอย่างน้อย5จังหวัด อย่างนี้ก็มีเนาะ5จังหวัดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกรุงเทพชลบุรีเชียงใหม่นครราชสีมานครศรีธรรมราช ก็คือจังหวัดใหญ่ๆนั่นแหละแต่ผมไม่เข้าใจอ่ะชลบุรีเชียงใหม่นครราชสีมาแล้วก็นครศรีธรรมราช คืออะไรอ๋ออย่างน้อยใช่ไหมอย่างน้อยก็อย่างน้อยนะครับ หรือต้องมีคนดูตั้งแต่ 50,000 คนขึ้นไป อันนี้คืออะไรครับกด YouTube เหรอต้องมีคนดู 50,000 คนขึ้นไปหมายความว่าไงหมายความว่ามีคนดูในโรงอ่ะนะ อันนี้คือนับหัวคนดูเหรอ แปลกดีเนาะ ซึ่งงานนี้นะก็ทำให้บรรดาชาวเน็ตนะครับพากันวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายเลยว่าการคัดเลือกดังกล่าวนั้นเป็นการเอื้อผลประโยชน์ให้กับนายทุนค่ายหนังใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่ากฎเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นมาใหม่นี้ไม่ได้สนใจหนังอินดี้นะครับหรือหนังทุนต่ำนะ พร้อมชี้ว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยทำให้หนังไทยเนี่ยพัฒนาน้อยลงน้อยลงนะครับหรือว่าไม่มีการพัฒนาเลยนะเพราะว่า หนังอินดี้ก็คือหนังที่คนที่เป็นผู้กำกับอ่ะหรือว่าเป็นคนที่สร้างอ่ะก็คือเขาก็เต็มที่กับงานนะครับก็คือเขาทำอย่างเต็มที่แล้วอ่ะแต่ว่าเขาแค่ไม่มีอะไรมาผลักดันเขา อย่างเช่นแบบ เงินทุนจะโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเขาถูกด้อยค่าเนาะ ในขณะที่บรรดาคนในวงการมากมายนะทั้งนักแสดงผู้กำกับอาทิคุณชายอดัมหรือหม่อมหลวงราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลนะครับ เต๋อนวพลคงเดชจตุรันรัศมีบาสณัฐวุฒิปิงอดิศร ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยประกาศไม่ขอร่วมงานนะครับกับการประกวดในเวทีนี้ในขณะที่บางคนนะครับที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลต่างๆต่างก็ประกาศถอนตัวแล้วด้วย และคืนรางวัลของตนเองจนเกิดกระแสแบนสุพรรณหงส์ขึ้นมานะครับ แน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ ทั้งนี้จากการตรวจสอบทีมข่าวพบว่ากติกาในการคัดเลือกที่เป็นชนวนเหตุของเรื่องนี้นั้นเกิดขึ้นในสมัยที่นายสมชัยฉัตรพัฒนศิริหรืออดีตสสสามสมัย3พรรคทั้งชาติพัฒนาไทยรักไทยและร่วมใจไทยชาติพัฒนานั่งเป็นประธานสมาพันธ์นี้นะครับ ก็แปลกดีนะครับเอาสสมาเป็นคนคัดเลือกหนังแปลกดีนะครับ ก็การเมืองก็เข้ามาเกี่ยวข้องอะเนาะผลประโยชน์อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ควรนะผมว่าควรจะเป็นคนที่เขาแบบคร่ำหวอดในวงการหนังอะหรือว่าแบบผู้กำกับหรือว่าคนที่มีความรู้อะมันน่าจะดีกว่านะครับกับการเอาพวกนักการเมืองพวกนี้มานะ มันเป็นธุรกิจเกินไปอะ โดยสมาคมภาพยนตร์แห่งชาติมีความพยายามนะครับที่จะผลักดันให้มีการใช้กฎนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 ที่ผ่านมาแล้วแต่ก็ถูกคัดค้านจนยกเลิกไป แน่นอนแหละมันต้องถูกคัดค้านอยู่แล้วจะบ้าเหรอหนังที่ดีกับหนังที่แมสนะ มันไม่เหมือนกันนะครับมันต่างกันมากเลยนะหนังที่ทำออกมาเพื่อเรียกกระแสหรือว่าเรียกเงินอ่ะมันก็เป็นอีกแบบนึงถูกไหมส่วนหนังที่เนื้อเรื่องดีแล้วก็ production แบบโอเคเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ ซึ่งหนัง mass กับหนังดีเนี่ยมันยากที่จะมาเป็นหนังเดียวกันได้นะแต่ก็มีนะครับสมัยนี้ก็มีแหละแต่ว่ามันก็ไม่บ่อยไงจนกระทั่งนะครับในการประกาศผลรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่แล้วนะกติกานี้ถูกนำกลับมาใช้ใหม่นะครับและหลายคนไม่เห็นด้วย และแน่นอนว่ารวมถึงสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับเป็นที่น่าสังเกตว่าบรรดาหนังไทยจำนวนทั้ง17เรื่องด้วยกันมีการเข้าชิงรางวัลในครั้งที่แล้วก็มีหนังนอกกระแสนะครับอย่างเรื่องพลอยของประภัสจีวรังสรรค์ที่ฉายแบบจำกัดโรงรวมถึงพญาโศกพิโยคค่ำจากบริษัท185ฟิล์มจำกัดรวมอยู่ด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ รางวัลนี้นะครับเขายกระดับจริงๆว่าให้มันเข้มข้นกว่านี้หน่อย หรือว่าแบบเขามองภาพรวมหน่อยว่า หนังภาพยนตร์เรื่องไหนมันดีจริงๆก็ให้เขาอะไรเงี้ยครับไม่อย่าไปมองว่าไอ้หนัง mass กับหนังไม่ mass เนี่ยอย่าไปด้อยค่าหนังอินดี้หนังอินดี้เนี่ยมันเป็นหนังที่มีคุณค่านะครับ ถ้าคุณไปด้อยค่าเขาเนี่ยน่าสงสารเนาะ แน่นอนแหละว่าไอ้เงินทุนที่จะมาสร้างหนังหรือผลักดันอะไรพวกนี้มันน้อย และแน่นอนว่าไอ้หนังเงินทุนน้อยเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันจะไปอยู่ในโรงภาพยนตร์ดังๆได้ยังไง เมเจอร์เอสบัตรก็แพงอ่ะ แล้วหนังก็คือแบบไม่มีการโฆษณาแล้วก็อะไรอ่ะใครก็จะไปรู้อ่ะว่าหนังเรื่องนี้มีอยู่ในโลกนี้ อาจจะเป็นหนังแบบที่โอเคที่ดีนะครับแต่ว่าคนไทยก็ไม่รู้จักก็มีเพราะว่าเขาไม่ได้เอามาฉายไม่ได้เอามาโปรโมทหรืออะไร ก็ประมาณนั้นนะขนาดโปรโมทแล้วโปรโมทอีกก็ยังไม่มีใครดูเลยเยอะแยะไปหนังไทย ถูกไหม จริงๆหนังไทยหลายเรื่องนะครับที่เขาทำออกมาเนี่ย เขาไม่ได้หวังที่จะมาฉายในโรงภาพยนตร์มากมายขนาดนั้นกำไรส่วนใหญ่นะผมว่าเขาไปคาดหวังกับ พวกแพลตฟอร์ม Netflix หรืออะไรแบบนี้นะเขาไปขายหน้าหนังต่อไปนะ ก็มันจะเป็นส่วนต่อยอดของเขาอ่ะ เขาไม่ได้หวังเอารางวัลอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็ไม่ได้หวังว่าจะมีคนดูเยอะอยู่แล้ว แต่เขาก็หวังว่าจะไปขายต่อได้ในพวกแพลตฟอร์ม Netflix พวก ที่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ประมาณนั้นแหละ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะก็คงจะมีเรื่องราวสำหรับการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการแบนสุพรรณหงส์เพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่เรื่องราวนี้อาจจะยังมีต่อยอดออกไปอีกนะครับก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยคอยติดตามข่าวนี้ต่อไปนะ แอดมินเนี่ยก็จะพยายามหาข่าวนี้มาเล่าสู่กันฟังต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็คงต้องหมดเพียงเท่านี้นะครับก็อยากให้คุณผู้ชมนะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับให้กับช่องของแอดมินด้วยนะ เพราะตอนนี้ ไม่ค่อยมีคนกด Subscribe เลยแล้วก็ไม่ค่อยมีคนดูด้วย <laughs> โอเคก็เข้าใจนะว่าช่องนี้อาจจะเป็นช่องใหม่นะครับเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยน่าสนใจมากพอนะแต่ก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย ให้กำลังใจแอดมินหน่อยนะครับในการกดติดตามอะไรแบบนี้หรือว่าดูหน่อยอะไรเงี้ยครับ แอดมินก็คือคนเบื้องหลังคนนึงนะครับที่อยากจะทำ ช่องดีๆสักช่องนึงนะในการแบบวิจารณ์หนังหรืออะไรเงี้ย แต่ก็ไม่กล้าทำไงเพราะว่ายังไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายสำหรับการวิจารณ์หนังหรืออะไรแบบนี้แต่ก็จะพยายามหาหนังที่มันน่าสนใจเนาะแล้วก็มาพูดคุยกันวิจารณ์หรืออะไรแบบนี้ แล้วก็คิดว่านะในอนาคตน่าจะมีหนังดีๆที่แอดมินอาจจะมาพูดคุยนะครับ อีกมากมายเลยนะครับทั้งหนังใหม่หนังเก่าเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะหนังเก่าแหละเอาหนังเก่ามาคุยก่อนน่าจะดีนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย